ฟังเคสตัด,ดีกันลูกเป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาวงเล็บนักเรียนกวดวิชาเจ้าค่ะลูกและน้องสาวมีความเข้าใจในทุกๆโครงงานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อมีความตั้งใจที่จะร่วมสร้างบารมีกับพระเดชพระคุณหลวงพ่ออย่างเต็มที่เต็มกำลังในทุกๆโครงงานเจ้าค่ะ ลูกกราบาขอความเมตตาเระเ่อควคุณหลวงพ่อฝันในฝัน,น,นึนคุณพ่อคุณแม่ของลูกด้วยเจ้าค่ะคุณพ่อของลูกมีบุตรทั้งหมดสิบสามคน<อ>ต่อมาเมื่อมีลูกหลายคนจึงรับภาระไม่ไหวได้ยกให้ผู้อื่นตั้งแต่แรกเกิดไปหนึ่งคนจึงเหลือเพียงสิบสองคนคุณพ่อมีอาชีพรับ,รบจ้างก่อสร้างฐานะครอบรครัวขณะนั้นยากจนมากมีชีวิตที่ลำบากตอนเล็กๆลูกต้องออกไปเก็บผักบุ้ง น้องชายต้องออกไปจับปลามาทําอาหารให้ครอบครัวอายุได้เจ็ดแปดขวบก็ต้องออกไปรับจ้างทางานตามที่ต่างๆอ่านหนังสือไม่ออกจนมาได้เรียนหนังสือตอนโตอายุได้ยี่สิบกว่ากว่า oh. ส่วนน้องอีกข้าคนได้เรียนหนังสือตั้งแต่ยังเล็กช่วงที่พ่อรับจ้างก่อสร้างท่านได้ติดเฮโรอีนตลอด <Wow. S 1> จนมีอาการไม่มีเรี่ยวแรงช่วงหลังจริงตั้งมาทำอาชีพขายของเก่า ตว่าเลิกเฮโรอีนเพราะกลัวถูกตำรวจจับลูกลูกก็ได้หาซื้อฟินมาให้พ่อแทนโอ้ oh. oh. แต่ภายหลังพ่อก,กลับมาติดเฮโรอีนใหม่ oh. ติดจนเสียชีวิตทาที่จำได้ชีวิตกับคุณพ่อลูกไมเคยเห็นคุณพ่อทำบุญอะไรเลยตอนยังเล็กเห็นท่านคาเป็ดไก่ที่เลี้ยงไว้มาทำอาหาร <Okay. S 2> ให้ลูกลูกตามเทศกาลต่างๆจนช่วงสุดท้ายของชีวิต ท่านป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้อยู่หนึ่งปีมีอาการเพ้อและเสพยาจนเสียชีวิตขณะนั้นลูกก็ยุดได้เพียงสิบขวบตอนคุณพ่อเสียชีวิตท่านเป็นห่วงครอบครัวม,มากเพราะเสียในขณะที่ครอบครัวกําลังลําบากมากลูกก็ยังเล็กๆแม้แต่บ้านก็จะไม่มีประตูบ้านโอ้อยยางกระบนสวรรค์นั่นเลยหลังจากพ่อตาย,ล,ายลูกชายก็ได้เห็นพ่อเดินอยู่ที่ระเบียงบ้านบ้าง มาเข้าฝันบ้างทําให้ลูกๆถูกหวยบ้างได้ลาบบ้างเช่นเดินไปตลาดเจอสร้อยทองหนักหนึ่งบาทได้เอาไปขายมาเลี้ยงครอบครัวล,ลูกๆจึงคิดเอาเองว่าคุณพ่อคงเป็นห่วงครอบครัวจึงพยายามมาตั้งช่วยเหลือพวกเราโดยให้หวยและเข้าฝันจะเป็นจริงอย่างที่ลูกสันนิษฐานหรือเปล่าเจ้าคะหลังจากพ่อเสียชีวิตคุณแม่ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเลี้ยงลูกทั้งสิบสองคนมาด้วยความยากลําบากเจ้าค่ะคุณแม่กองลูกมีชีวิตที่เหมือนชาวจีนทั่วไป ชีวิตลำบากมากเพราะยากจนและมีลูกมากถึงสิบสาคนด้วยกันแต่บัปรปลายชีวิตแม่เป็นคนที่ชอบทำบุญตักบาตรเป็นประจำเช้าวันหนึ่งขณะที่เตรียมตัวจะตักบาตรคุณแม่กำลังจะบอกลูกๆให้นำอาหารมาเพราะพระกำลังจะมาถึงแล้วท่นนั้นเองคุณแม่ก็ล้มฟุบหมดสติทันทีด้วยโรคเส้นเลือดในสมองแตก หมอได้ใช้เครื่องปั๊มหัวใจดึงกลับมาแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในวันเดียวกัน <Okay. S 1> รวมอายุได้62ปีลูกก็เลยคิดว่าแม่คงจะไม่ลำบากเพราะท่านไปในขณะที่ใจเป็นกุศลแต่ก็เป็นเพียงการสันนิษฐานนะคะชีวิตในวัยเด็กของลูกและน้องๆลำบากมากเจก้ะค่ะเมื่อลูกโตขึ้นก็ได้แต่งงานชีวิตจึงเริ่มดีขึ้นบ้าง สามีเปิดร้านขายแก๊สภายหลังได้ราทำธุรกิจก่อสร้างซื้อขายบ้านเริ่มมีกำไรฐานะทางครอบครัวก็เริ่มดีขึ้นปี25-35ก็ได้มีโอกาสขึ้นปฏิบัติธรรมที่ปนาวัตดก็ให้ได้รู้ว่าลูกเกิดมาสร้างบารมีโดยมีน้องสาวเป็นยอดกัลยานมิตรจึงเริ่มทำบุญทุกๆบุญที่วัดพระธรรมกายอย่างสุดกำลัง ปัจจุบันทำธุรกิจเปิดคลินิกและขยายไปถึง4สาขา<อ>ชีวิตของลูกก็ดีขึ้นเรื่อยๆเจ้าคะ่ะลูกและน้องสาวเขากลับเรียนถามดังนี้หนึ่งขณะนี้คุณพ่อคุณแม่ของลูกอยู่ที่ไหนว่าม่อยู่อย่างไรบ้างท่านได้รับบุญที่ลูกๆทําให้หรือไม่เจ้าคะพ่อทํากรรมอะไรมาจึงเสียชีวิตเมื่ออายุเพียง50ปีด้วยโรคมะเร็งลําไส้เหตุใดลูกจึงมีพี่น้องมากถึง13คน และยังมีชีวิตที่ลำบากมากในช่วงแรกของชีวิตเหตุใดพี่สาจึงถูกยกให้คนอื่นตั้งแต่แรกเกิดแยกออกจากครอบครัวไปแค่คนเดียวและได้ไปอยู่ในครอบครัวที่มีฐานะดีกว่าครอบครัวของลูกทำไมาพี่น้องสิบสาคนจึงได้ขวัดแค่สามคนส่วนน้องลูกรักวัดรักหลงพ่อและเข้าใจโครงงานของหลวงพ่อทุกอย่างแม้ั้งสามสิ่งจะเสร็จแล้วก็ตั้งใจว่า จะต้องทำบุญให้ได้เดือนละหนึ่งอมทุกเดือนสาธุตอนนี้จึงตั้งใจทำธุรกิจอย่างเต็มที่ความตั้งใจของน้องสาวจะสำเร็จสมปรารถนาหรือไม่เจ้าคะลาบขาพอพ่อหลวงพ่อด้วยแล้วทำอย่งางไรจึงจะเกิดมาพร้อมทุกอย่างตั้งแต่เกิดไม่ลำบากเหมือนอย่างชาตินี้เจ้าคะพ่อ,พอทำกรรมอะไรมาจึงเสียชีวิตตอนอายุห้ิกว่าด้วยบริเลณลำไส้อันนี้ก็ฝันได้ฝันแล้วนะครับ เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ฝันในฝันไปเรื่อยเปื่อยนะจะไปคิดอะไรฟังเพลินเพลินเพราะรายการนี้เป็นรายการเล่าฝันให้ฟังก่อนก่อนนั่งธรรมะหายใจสบายนั่งธรรมะจะได้ดีแต่มีความรู้บ้างก็เอาไว้แค่ติดขาติดแข้งบางทีก็ใส่บาแบะหามเราตกลงกันอย่างนี้ตั้งแต่แรกใช่ัหมจ้าก็ฝันไปว่าโรคของ พ่อเนะ่ะเกิดได้กรรมในอดีตและปัจจุบันกรรมในอดีตท่านเคยฆ่าคนโดยเรื่องก็มีอยู่ว่าได้ทำการค้ากับเพื่อนแล้วก็ถูกเพื่อนโกงเอาเงินไปเลยแค้นแค้นมากๆก,ก็เลยคิดฆ่า,าก่อนฆ่าก็มีปากเสียงกันจนบันดาลโทษะ จึงเอามีดแหลมๆแทงไม่ยั้งที่ท้องจนตายาบวกกับการปัจจุบันที่ฆ่าสัตว์เป็ดไก่เป็นต้นกรรมปานาติบาท,ทั้งในอดีตและปัจจุบันจึงทำให้เป็นมะเร็งในลำไส้ตายไปแล้วจิตท่านเศร้าหมองมากเพราะเห็นภาพที่ตัวทำไม่ดีเอาไว้หลายอย่างโดยเฉพาะที่เป็นอาจินกรรมคือ าการเสพยาฝิ่นเสพเฮโรอีนเป็นภาพหลักภา,าพรองเรามาก็ห่วงครอบครัวห่วงลูกและวถัดไปก็เป็นภาพฆ่าสัตว์แต่ภาพห,หลักๆที่ติดอยู่ในใจเพราะฉะนั้นก็วูบไปทันทีเลย<อ>ไปมาหาดรบขุมห้าทันทีอตอนนี้ถ้ามีไก่ใหญ่โตขนาดภูเขาลูกย่อมๆมีผิวสีดำ เรือยกายผอมแห้งเห็นกระดูกกำลังถูกนายนิรยาบาลหลายตนซึ่งเกิดขึ้นโดยวิบากกรรมของตนเองจับมือจับเท้านั่ไม่ให้ดินแล้วก็ให้นอนงายและนายนิรยาบาลอีกตนหนึ่งก็อเอาแท่งเหล็กร้อนสีดำดำตรงปลายจะมีควันกรดร้อนพุ่งออกมาให้สูด แล้วก็เสียบเข้าไปในปากควันกรดก็เข้าไปกัดกินภายในร่างกายดิ้นพ,พลาๆแต่ก็ดิ้นไม่หลุดเพราะถูกนายนิรยาบาลจับเอาไว้ทรมานมากเจ็บปวดจนตายตายแล้วก็ฟื้นฟื้นแล้วก็ตายยากนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกท่านจะอยู่ในสภาพอย่างนี้อีกยาวนานนะลูกนะเพราะนั้นบุญที่ทำไปตอนเนี้ย ท่านรับไม่ได้โดวยวิธีธรรมดาแต่ก็จะไปคอยอยู่ที่ยมโลกแต่ะวะ่ามาหาปูชนียาจารย์พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราและทีมงานนั่นครับข่มบุญไปให้โดวยวิธีการพิเศษก็จะค่อยๆผ่อนหนักเป็นเบาแต่ถ้าวิธีธรรมดานันยาที่ลูกๆเห็นว่าท่านมาเดินอยู่ที่บ้านมาให้หวยนั้นเนะ่ะไม่ได้เกี่ยวกับท่านเลยเพราะท่านไปมหาครัก แต่เป็นความคำหนึ่งคิดถึงพ่อจึงเข้าใจว่าเป็นพ่อแล้วก็เห็นเป็นพ่อแต่ความจริงเนี่ยไที่ถูกหวยหรือว่าได้อะไรมานั้นะมันเป็นเพียงเศษบุญเก่าของลูกที่ทำมา<อ>เศษบุญเก่าๆก่าทำให้ได้ลาบนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละส่วนแม่ตายด้วยจิตผ่องใสพระใจอยู่ในบุญ พอเป็นลมวูบไป,บปก็เหมือนหลับแล้วตื่นกลางวิมานทองขนาดย่อมย่อมอยู่บนชั้นดาวดึงเฟสสามบุญส่งผลไปก่อนซึ่งก็ย,ยังไม่ควรประมาทนะลูกนะเพราะมีบาปฆ่าสัตว์รอคอยอยู่ต้องทําบุญทุกๆบุญซ้ําๆและวอาทิศไปให้ท่านบ่อยๆซึ่งท่านสาม,มารถอนโมทนาบุญได้ที่มีลูกมากถึงสิบสามคนเพราะ แม่เคยเกิดในสังคมเกษตรกรรมซึ่งนิยมมีลูกมากมาอยากมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองแล้วก็มีบุญอยู่นิดหนึ่งคือครั้งหนึ่งนี่ในอดีตนะครับท่านเคยจับปลาได้ตัวหนึ่งในท้องมันมีไข่เต็มเลยอเกิดความสงสารมันอโอ้นี่เราต้องคายหลายชีวิตเลยเนี่ยสงสาร ลยปล่อยปลาตัวนั้นไปและก็นึกในใจว่าจะว่าเป็นอธิษฐานก็ไม่เชิงมันเป็นความปรารถนามากกว่าอยากจะมีลูกเยอะๆไปทุกชาติชาตินี้ก็เลยมีแค่สิบสามคนก่อนออส่วนพี่สาวที่ถูกยกให้ไปอยู่กับครอบครัวที่มีฐานะนดีกว่าเพราะเขามีทานบารมีมาดีกว่านะสิ บุญก็เลยชิงช่วงเอาไปอยู่กับตระกูลหรือครอบครัวที่ดีกว่าทำให้ชีวิตสบายครับส่วนคนอื่นนามาดีตอนโตเพราะว่าตัดสินใจทำบุญชา้าเวลารู้เรื่องข่าวของบุญดนตัวเองก็ดีหรือใครมาบอกก็ดีเนี่ยกว่าจะตัดสินใจแต่ก็ชา้ชาช้าก็มันทำช้านะ่ะเพราะบุญเป็นบอกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต ทำตอนไหนเราก็ได้ตอนนั้น <c oughs> ทำช้าได้ช้าทำเร็วได้เร็วทำเยอะได้เยอะทำน้อยได้น้อยทำแล้วเสียดายรวยแล้วตอนหลังรักษาทรัพย์ไม่ได้หายอีก <c oughs> แหมมันเรื่องละเอียดอ่อนเลยเนี่ยสามคนพี่น้องมีสายบุญร่วมกันมากหมู่คณะและครูไม่ใหญ่จ้ะ <c oughs> โดยเฉพาะใครมีความรู้สึกรักวัดรักหมู่คณะรักครูไม่ใหญ่มากเพราะทำบุญร่วมกันมามาก ตามกันติดกันมาเลยไม่ใช่เพียงแค่ติดตามแต่ที่พลัดไปลำบากในตอนแรกก็เพราะความตระหนี่ในตอนตน้น<อ>แล้วก็คิดสร้างบุญชา้ชาช้าบุญก็เลยส่งบุญชา้ามักจะมีปีติในบุญภายหลังที่ทําไปแล้ว<อ>ความรู้สึกช้าหรือก็คือ,อจะต้องทําบุญเนี่ยมันถูกหลักวิชานะลูกนะ<อ>แ,ตแต่ก่อนทากําลังทําและหลังทําแล้ว ถ้ามีปีติสามคราวก็จะมีความสุขทั้งสามวัยค,คือวัยต้นก็นสุขวัยกลางก็สุขวัยปลายก็สุขแล้วทำบุญจะต้องไปเสียดายในภายหลังนะลูกนะเสียดายในภายหลังนี่พอได้รั์มาพอช่วงเสียดายรับก็ล่มสลายเหมือนกันดวงบุญในปัจจุบันของน้องสาวนะสามารถทำได้อย่างที่ตั้งใจว่าจะทำเดือนละเอ็มแต่มันก็ยังไม่สม่ำเสมอนะลูกนะ บางเดือนจะได้บางเดือนมันก็ยังไม่ได้หรอกนี่ไม่ใช่หมอดูนะครับให้ทําบุญต่อไปเรื่อยๆอันนี้ก็ฝันไปเรื่อยเปื่ยแหละทําบุญต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะประกอบเหตุไปเรื่อยๆอธิษฐานไปบ่อยๆสักวันหนึ่งเมื่อบารมีของเราเต็มเปี่ยมก็จะได้สมปลารถนาเดือนละเอ็มทุกๆเดือนเองในภายหลัง จะช้าและเร็วก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองและลูกเอ้ยอย่าทิ้งความตั้งใจที่ดีของเราไปแล้วกันมุ่งมั่นประกอบเหตุสร้างบาร,รมีเรื่อยๆไปนะลูกนะ